วันนี้มาผัดผักรวมใส่หมูกันนะจ๊ะ คน อันนี้ผัดหมูกับพริกไปแล้ว เราจะมาปรุงเครื่อง ซอสฝาเขียว สอง ผงปรุงรส ผงปรุงรสหมู ซีอิ๊วขาวหนึ่ง สอง ใส่น้ำสีเข้มหน่อย น้ำตาลค่ะ อันนี้น้ำมันหอยใส่ใส่ที่หลัง ใส่ผักลงไปก่อน ใส่ผักลงไปก่อนนะคะผักรวม มีบรอกโคลี มีกะหล่ำมีเห็ด มีผักกะหล่ำม่วงกะหล่ำขาวแล้วก็มีอะไรดอกเองเตือนบอกไง อะไรดอกนั้น เราใส่น้ำมันหอยลงไปเปิดไฟแห้งๆฟูเลย น่ากินทุกคนน่ากินน่ากินมากเลย น่ากินมากเลยจ้า สุกแล้วทุกคน นี่ไอ้ผักไอ้เนี่ยตัวมันมีเห็ดด้วยไม่ใช่ มีเห็ดด้วยแล้วข้าวอร่อยอร่อยจ้าทุกคน น่ากินไหมคะแซ่บๆมากันเลยเด้อ น่ากินมาก แซ่บไหม ตักเสิร์ฟกันค่ะทุกคน ผัดเสร็จแล้วเราก็เสิร์ฟ เฮ้ย ตักราดข้าวไปเลย มีผักด้วยครบห้าหมู่ เพีย น่ากินบ่ น่ากินไหมคะ เราก็จะมาชิมค่ะ มาชิมมาชิม ซิมซิมซิม วันนี้ก็สิชิม มีบักพริกนะ ขาดไปได้บักพริกบรอกโคลี เห็ด เอาให้ครบห้าโมง แซ่บๆแล้วกันค่ะ แครอทใส่ไปนะ แซ่บๆแล้วกันค่ะ อืม แซ่บ อืม เผ็ด